มาเที่ยว campsite ที่เห็นข้างหลังนี้ก็คือ ดี โอ ดี Camp Park มาอยู่ สอง คืน สาม วัน อันนี้เป็นรอบทดลองก่อน เพราะว่านี่เป็นการมาอยู่ครั้งแรกจริงๆ จะมีแคมป์ให้เลือก สาม แบบ คือของอีชั้นเนี่ยจริงพูดง่ายๆเรียกว่าเป็นแบบที่ สอง ก็คือมาอยู่แคมป์ที่เขาตั้งไว้แล้ว แบบที่ สาม คือให้เช่าสถานที่ตรงนี้นะฮะ ซึ่งมันกว้างใหญ่ไพศาลมาก แล้วอยู่เอาเต็นท์มาเอง คิดในใจว่าน่าจะเอาอาหารของหมูปิ้งเนี่ยวางไว้บนโต๊ะนะฮะ แล้วก็อยู่ในเต็นท์อีกฝั่งหนึ่งอ่ะ น่าจะเป็นสุนัขจิ้งจอกแงะเต็นท์เข้ามา นี่กำลังจะเดินขึ้นไปบนเขื่อน แปลกใจเหมือนกันนะประเทศนี้เนาะเขาไม่ได้ตั้งชื่อเขื่อนเป็นเขื่อนเจ้าอะเนาะ เขื่อนอุบลรัตน์ เขื่อน นั่นคือเป็นที่ปล่อยน้ำนะฮะ จากมุมสูงตรงนี้มันเป็นวัน weekend นะฮะ แต่ก็มันเงียบกริบเลยอะสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ PAVIN Channel นะครับ วันนี้นะฮะ พาท่านผู้ชมมาเที่ยว campsite ที่เห็นข้างหลังนี้ก็คือ ดี โอ ดี Camp Park ซึ่งตั้งอยู่ในจังหวัดเกียวโตนี่แหละ เออเดี๋ยวจะเล่าที่มาที่ไปนะฮะ คือวันนี้เนี่ยเป็นวัน weekend แล้วก็เออตัดสินใจอยากจะพาน้องหมูปิ้งเนี่ยมาเที่ยวที่ที่มันเป็นแหล่งธรรมชาติ แล้วก็ไม่อยากให้มันไปไกลจากบ้านมาก เพราะเอออย่างไรก็ตามเนี่ยอยู่ดีก็ค้นพบที่แห่งนี้นะฮะ จริงๆส่วนตัวเป็นคนชอบแคมปิ้งอยู่แล้วแต่ไอ้คำว่าแคมปิ้งเนี่ยที่ไปรอบก่อนๆเนี่ยมันเป็น glamping คือมันไปแบบอยู่แบบสบายอะนะฮะ ก็เลยคิดว่าเอ๊ะมันอาจจะมี campsite ไหนไหมที่มันสมบุกสมบันกว่านั้น ไอ้คำว่าสมบุกสมบันนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องหิ้วเต็นท์ไปเองนะฮะ ก็คงไม่ไหวเพราะว่าหนึ่งไม่มีอุปกรณ์อะมันมันต้องมีลงมีรถอะไรแบบเนี้ย เลยคิดว่าเอ๊ะหาอะไรที่มันเป็นกลางๆดีกว่าหมายความว่าไปหา campsite ที่มันมีเต็นท์ที่มันมีอยู่แล้ว แล้วเราก็เข้าไปอยู่เท่านั้นแหละ ก็เลยมาเจอที่ตรงนี้นะฮะ ระหว่างเดินไปเนี่ยก็ท่านผู้ชมก็จะเห็นว่ามันจะเริ่มมีเต็นท์ให้เห็นใน background ยกอย่างเช่นหนึ่งอัน ใช้เวลาเดินทางจากเอ่อที่บ้านเกียวโตเนี่ยคือบ้านเนี่ยอยู่ในใจกลางเกียวโตเอ่อใช้เวลาเดินทางมาจากเนี่ยอยู่ในจังหวัดเดียวกันอย่างที่บอกนะฮะไม่ไกลเลยเวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงนะฮะจริงๆถ้าเกิดเป็น connection ดีๆเนี่ยอาจจะห้าสิบนาทีด้วยซ้ำออกจากบ้านมาเช้าวันนี้ แล้วก็มาจองเอ่อที่ campsite นี้นะฮะผ่านทางเว็บไซต์ ก็ รอบนี้เนี่ยจะมาอยู่ สอง คืน สาม วัน อันนี้เป็นรอบทดลองก่อน เพราะว่านี่เป็นการมาอยู่ครั้งแรกจริงๆ นี่ก็เพิ่งมาถึงด้วย ก็จริงๆยังไม่รู้นะหัวก้อยว่าเออคืนนี้มันจะเป็นยังไง จะอยู่ได้ไม่ได้ คือจะบอกอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องอากาศเนี่ยจะเป็นความโชคดีก็ว่าได้ หรืออาจจะเป็นความโชคร้ายก็ไม่รู้นะฮะ ความโชคดีคือวันนี้เนี่ยอากาศมันดีมากเลย แดดเปรี้ยงเลยนะฮะ แล้วก็จริงๆแล้วมันก็มีความร้อนนิดๆแต่ยังร้อนไม่มาก แต่เราไม่รู้ว่าในสุดแล้วมันจะร้อนกว่านี้ไหม หรือตกกลางคืนเนี่ยที่นี่เนี่ยถ้าเกิดว่าเราออกมานอน outdoor เนี่ยมันจะหนาวไปหรือเปล่า อันนี้ยังไม่รู้เลย เดี๋ยวคืนนี้ก็คงจะรู้ โอเค กับเรื่องการเดินทางก่อนนะฮะ ก็เดินทางสบายมาก แล้วก็เมื่อจองกับเว็บไซต์เขาแล้วเนี่ยนะฮะ บริษัทเนี่ยเขาก็มารับเราที่สถานีเลยนะฮะ คือตรงนี้มันอยู่ในส่วนที่เรียกว่าโซโนเบะ มันอยู่ทางภาคตะวันตกเฉียงเหนือของเกียวโต จริงๆ ถ้านั่งรถไฟจากสถานีเกียวโตเนี่ยก็อาจจะใช้เวลาประมาณ สามสิบห้านาที สี่สิบนาที เอาล่ะเขาก็มารับเราที่สถานีแล้วก็มาลงที่นี่ ทุกอย่างเนี่ยมันเป็น self-service มากๆ คือพอมาลงปุ๊บนะฮะ ไปที่ reception ปุ๊บจ่ายตังค์จบ ที่เหลือเนี่ยคือเราต้องไม่ค้นหาเอง ก็ต้องถามเขาอ่ะคือตอนแรกเราคิดในใจว่ามันอาจจะมีบริการแบบเออพาเราเดินมาที่เต็นท์มาแนะนำเออนี่เต็นท์นะคะ ใช้ยังไงนู่นนี่นั่น แล้วคือราคาเนี่ยที่เราจ่ายเนี่ยมันรวมค่าอาหารเช้ากับอาหารค่ำด้วยไม่รวมอาหารกลางวันนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่ สอง คืน สาม วัน เราก็จะได้อาหารทั้งหมดเนี่ยสี่มื้อก็คือคืนนี้จะเป็นอาหารค่ำกับคืนพรุ่งนี้ แล้วก็พรุ่งนี้เช้ากับวันมะรืนเนี่ยอาหารเช้าก็สี่มื้อ คือเขาก็ไม่พูดเรื่องอาหารเลยนะ คือเราต้องคนถามเองอะ่ะ ก็สรุปว่าตอนนี้ที่เพิ่งมาถึงตอนบ่ายๆ เดี๋ยวสักประมาณบ่ายแก่ๆเนี่ยเขาบอกว่าให้กลับไปเอาอุปกรณ์ทั้งหมดนะฮะเขาพูดแค่นี้แหละ เราก็คงก็คงจะ assume ว่าไอ้ที่บอกอุปกรณ์ทั้งหมดเนี่ยก็คงจะเป็นเครื่องปรุงเครื่องปิ้งนู่นนี่นั่น แล้วก็รวมอาหารด้วย คืนนี้มันจะเป็นอาหารบาร์บีคิวนะฮะ ยังไม่รู้หน้าตาจะออกมาเป็นยังไง แต่จะบอกว่าโอเค ในราคานี้เนี่ยมันรวมค่าอาหารไว้ด้วย เออนี่คือเต็นท์ของอีฉัน <laughs> โอ้ยเอาหมูปิ้งมาด้วยหมูปิ้งชอบมาก ตรงนี้เนี่ยมันจะมีแม่น้ำตัดผ่านชื่อน้ำคัตสุระ แล้วก็ campsite เนี่ยชื่อฮิโยชินะฮะเผื่อคนที่สนใจ คือมันร่มรื่นมาก จะบอกว่าอากาศตอนนี้เนี่ยที่เมื่อกี้พูดเรื่องความร้อนไปแล้ว แต่เอาจริงนี่อาจจะเป็นช่วงที่ดีที่สุดในการมาแคมป์นะฮะ เพราะว่าเรายังอยู่ในช่วงฤดูใบไม้ผลินะฮะ มันยังไม่ร้อนมากนะฮะ มันยังมีลมขณะเดียวกันเนี่ยมันหวังว่า มันอาจจะไม่หนาวเกินไป ที่นี่เนี่ยนะมันจะมีแคมป์ให้เลือก สาม แบบ คือของอีชั้นเนี่ยจริงพูดง่ายๆเรียกว่าเป็นแบบที่ สอง ก็คือมาอยู่แคมป์ที่เขาตั้งไว้แล้ว แบบที่ สาม คือให้เช่าสถานที่ตรงนี้นะฮะ ซึ่งมันกว้างใหญ่ไพศาลมาก แล้วอยู่เอาเต็นท์มาเอง เพราะฉะนั้นตรงนี้เขาจะเก็บค่าเช่าเนี่ยแค่ค่าใช้สถานที่เท่านั้น ซึ่งก็คือราคาต่ำมากอ่ะ คือถูกมาก ส่วนที่เป็นเต็นท์หนึ่งเนี่ยคือเป็นส่วนเรียกว่า glamping นะฮะ ไม่รู้ว่าถ้าเกิดมองจากนี้ไกลๆจะเห็นหรือเปล่าที่เป็นโดมๆตรงนู้น คือผมเนี่ยเคยไปอยู่แบบนี้มาแล้วนะฮะที่เเคยออกอากาศก่อนหน้านี้นะฮะเอ่อ glamping แต่เรารู้สึกว่า glamping เราเบื่อแล้วอะแล้วก็ in a way มันก็มีความเป็นเหมือนโรงแรมนิดนึงอะเราอยากจะมาอยู่ธรรมชาติจริงๆรอบนี้ ก็เลยอ่ะเลือกแบบที่สอง นี่คือมันเป็นลานที่เอาจริงแล้วเนี่ยคุณสามารถที่จะตั้งเต็นท์ตรงไหนก็ได้ ที่คุณชอบที่คุณพอใจ มันจะติดกับแม่น้ำอย่างที่บอกคือแม่น้ำคัตสึระแล้วมันเป็นเขื่อนคือจะบอกว่าบริเวณนี้มันโหมัน มันสวยมากอะแล้วมันร่มรื่นนะฮะ ต้นไม้เขียวมากแปลกใจนิดเหมือนกันว่าเออเราออกมาจากความที่มันเป็นเมืองมากๆอย่างเกียวโตนี่นะฮะเพียงแค่ไม่ถึงชั่วโมงหนึ่งก็มาอยู่ในธรรมชาติจ๋าอย่างนี้มากๆเออ สวยมากฮะอ่ะเดี๋ยวจะพาลงไปดูตรงแม่น้ำ นี่ฮะ ข้างหลังคือแม่น้ำ นะฮะและเดี๋ยวจะพลิกให้ดูอีกด้านหนึ่งซึ่งเป็นภูเขาสวยมาก ไม่ได้ไปค้นหาแต่เท่าที่เดินผ่านเมื่อกี้เห็นเนี่ยแล้วเราได้คูปองมาแล้วเขาจะให้คูปองฟรีสำหรับคนที่มาเช่าที่พักอยู่ที่นี่นะฮะสามอย่างอย่างแรกคือออนเซ็นฟรีดูในรูปเนี่ยมันเป็นออนเซ็นที่ติดกับธรรมชาติก็คืออาจจะติดอยู่กับเขาสักลูกหนึ่งตรงนี้นะฮะได้ใช้ออนเซ็นฟรีตลอดระยะเวลาที่พักอยู่ที่นี่สองเนี่ยได้ใช้สปาฟรีเช่นเดียวกันจะใช้กี่ครั้งก็ได้ในระหว่างการมาพักอยู่ที่นี่นะฮะแล้วก็อันที่สามเนี่ยคือคือจริงๆแล้ว campsite นี่มันมีความเป็น Family มากๆจะย้อนให้ให้ดู โอ้ยเหนื่อย ที่เห็นตึกขาวๆนั่นคือเป็นตึก reception นะฮะข้างในที่มันใหญ่เวอร์ขนาดนั้นเนี่ยเพราะว่าข้างในเนี่ยมันมีสนามเด็กเล่น outdoor ที่เป็นเหมือนปราสาทที่แบบเป่าเอาแล้วมันเด้งดึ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 งแบบเนี้ยนะคนที่มาเป็นครอบครัวเนี่ยก็ อาจจะมีอะไรทำ ที่น่าสนใจ เมื่อกี้ตอนที่เขาไปรับเนี่ยแล้วก็นั่งรถมานี่นะฮะก็พยายามจะดูว่าเมืองใกล้ที่สุดอันนี้เนี่ยมันคือเมืองอะไรก็คือเมืองฮิโยชินะฮะถึงแม้จะบอกว่ามันอยู่ใกล้กับส่วนที่เรียกว่าเป็นโซโนเบะคือโซโนเบะมันเป็นสถานีใหญ่นะฮะที่ที่เขาไปรับเราแต่จริงๆเนี่ยพอขับรถมาที่นี่ใช้เวลาประมาณสิบนาทีตรงนี้ต่างหากที่เรียกว่าฮิโยชินะฮะก็คือเป็นชื่อแคมป์ด้วยแหละมันจะเป็นเมืองเล็กๆอยู่ซึ่งเราไม่ได้ขับรถผ่านเมื่อกี้เพราะเรามาบนทางหลวงนะฮะ เออเลยกะว่าพรุ่งนี้เนี่ยหยุดเต็มวันก็จะเข้าไปเดินเล่นในเมืองฮิโยชินะฮะศึกษามาบ้างเล็กน้อยว่ามันก็เป็นเมืองที่มีวัดเก่าๆสวยเยอะแยะมากมายแล้วก็ร้านเอ่อกาแฟกาแฟจุ๋มจิ๋มอะไรเงี้ยก็หวังว่าพรุ่งนี้จะไปเก็บภาพมาให้ดูกันนะฮะแต่เดี๋ยวจะพยายามบันทึกเรื่องราวแล้วกัน <laughs> ของการแคมป์ครั้งนี้เผื่อว่ามีเพื่อนๆนะฮะที่เมืองไทยที่สนใจอยากมาเที่ยวเกียวโตและอาจจะเบื่อแล้วมาหลายครั้งเออไปเที่ยววัดน้ำใสแล้วเที่ยวคินคาคุจิแล้วอยากจะออกมาธรรมชาติบ้าง ยังพูดไม่ได้นะว่าแนะนำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า เพราะเพิ่งมาถึงแต่เดี๋ยว พอเราจบคลิปนี้อาจจะมีคำตอบให้ท่านผู้ชมนะครับโอเคเดี๋ยวเรากลับมากันตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ เรามาเจอกันวันที่สองนะฮะ มีเรื่องเล่า เมื่อวานฮะหลังจากที่คุยกันเมื่อตอนบ่ายๆ ตกค่ำเนี่ยก็เป็นช่วงอาหาร เราก็ไปรับอาหาร ซึ่งการจองแคมป์ที่นี่เนี่ยมันมาพร้อมกับอาหารด้วย ตอนแรกบอกตรงคือ คือเราเชื่อว่าอาหารเนี่ยที่เขาเตรียมให้เนี่ยยังไงเราก็คงทานอิ่มอะแบบญี่ปุ่นน่ะถึงเขาจะให้ของน้อยแต่มันเป็นของกระจุกกระจิกดูเหมือนอาจจะน้อยแต่ไงก็อิ่ม แต่เมื่อวานที่อาหารที่เขาให้มาเนี่ยคือมันล้นมากไซส์ขนาดเนี่ยมันไม่ใช่ขนาดคนญี่ปุ่นกินเลย เรียกว่าเมื่อวานเนี่ยทานอาหารเหลือเออค่อนข้างเยอะก็เสียดายแล้วต้องทิ้งแล้วเป็นอาหารที่เป็นเนื้อสัตว์ทั้งนั้นเลยเอาล่ะก่อนจะพูดเรื่องอาหารเออหมุนให้ดูหนึ่งรอบก่อนนะฮะนี่คือช่วงประมาณสักสิบโมงเช้าอากาศวันนี้ดีเช่นเดียวกันนี่คือมาสามวันพรุ่งนี้กลับนะฮะก็ภาวนาว่าขอให้ระหว่างอยู่เนี่ยอย่ามีฝนเลยนะ อาหารเนี่ยไปรับมาความสนุกของมันเนี่ยคือเราต้องทำเองประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์หมายความว่าเราต้องก่อไฟเองซึ่งเขาให้อุปกรณ์ทั้งหมดนะฮะก่อไฟเองก่อบาร์บีคิวเองแล้วก็มีเตาที่เป็นแก๊สให้มินิแก๊สด้วยอาหารนี่มาทั้งหมดเนี่ยทานสองคนนะฮะเป็นทั้งหมดสามเซตเอองงมากเซตแรกเนี่ยเป็นเออฟองดูนะฮะก็คือเป็นผักนู่นนี่นั่นแล้วก็เอาไปจุ่มในชีสแต่ก็คือเป็นสไตล์ญี่ปุ่นอะอร่อยมากก็คือมันไม่ใช่เป็นแค่ชีสนะฮะแต่ว่าเขาใส่เป็นวาซาบิกับไข่กุ้งไปด้วยลงไปในชีสคืออร่อยมาก เซตสองเนี่ยเป็นอาหารอินเดียตลกนะเออ combination มันค่อนข้างตลกแต่ก็อร่อยเช่นเดียวกันคือประเทศนี้ก็รู้อยู่แล้วว่ากินแกงกันเป็นอาหารหลักนะฮะเขาก็ให้ปรุงไก่กับผัก คลุกแล้วครึ่งหนึ่งหมายถึงทำให้มันสุกแค่ครึ่งหนึ่งแล้วแล้วก็เอาถุงแกงเนี่ยมาให้ด้วยแล้วก็ mix ทุกอย่างเอาไปวางบนเตาเพื่อทำให้มันร้อนแล้วทำให้ผักมันสุกมากขึ้นกว่าเดิมนะฮะอันนี้เป็นเซตสองเออแล้วมันมาพร้อมกับข้าวสารปริมาณหนึ่งนะฮะแล้วก็ให้น้ำมาให้ลงไปเทในหม้อเนี่ยจุดไฟอันนี้ไม่ได้วางบนเตาบาร์บีคิวนะฮะเป็นเหมือนไฟไม่รู้เขาเรียกว่าอะไร <laughs> จนถ้ามันดับไปแล้วเนี่ยข้าวสุกพอดีเลยแล้วอร่อยมากแล้วก็เซตสุดท้ายก็เป็นบาร์บีคิวบาร์บีคิวนี่แบบเป็นเซตใหญ่ไฟกระพริบเลยนะฮะคือมีเนื้อทั้งหมดเนี่ยมีอะไรบ้างนะมีเบคอนมีเนื้อวัวมีเนื้อไก่แล้วก็มี sausage ด้วยเออเต็มอิ่มจนอย่างที่บอกเนี่ยจนเหลือด้วยซ้ำคือพูดถึงเรื่องอาหารเนี่ยบ่นไม่ได้เลยนะฮะอาหารเนี่ยเลิศมากแต่คราวนี้มันอยู่แคมป์แบบนี้เนี่ยมันมีข้อต้องห้ามหลายอย่างค่อนข้างเยอะนะฮะไอ้ไอ้เรื่องแยกขยงขยะอีกอย่างหนึ่งอย่างที่สองคือเออส่วนหนึ่งมันเป็น self-service คือเราไปเอาอาหารเนี่ยหลังจากนั้นเราต้องเอาที่กินเสร็จแล้วจานชามที่มันสกปรกเอาไปคืนเขาก็ต้องหิ้วไปคืนเขาด้วยหม้อหงหม้อหายก็ต้องหิ้วไปคืนแล้วก็สี่ทุ่มเนี่ยต้องดับไฟหมดทั้งเต็นท์แล้วก็ต้องปิดเต็นท์ด้วยจะออกมา hang out จุดฟงจุดไฟต่อตอนกลางคืนเนี่ยทำไม่ได้นะฮะถึงบอกว่าเออมันก็มี restriction เนี่ยค่อนข้างเยอะแต่ที่เซอร์ไพรส์ไปมากกว่านั้นคือเมื่อวานทำบาร์บีคิวจนแบบเนื้อตัวเหม็นก็ต้องไปอาบน้ำ ไปหาห้องน้ำนะฮะสรุปว่ามันมีแต่เป็นห้องน้ำมันไม่มีห้องที่เป็น shower ก็เลยงงว่าแล้วคนมาไปอาบน้ำตรงไหนกันก็เลยไปถาม reception reception บอกว่าให้ไปใช้ออนเซ็น โอ้โห ไปใช้ออนเซ็นก็เป็นเรื่องวุ่นวายมากนะฮะ เพราะว่าต้องมีคูปอง จะต้องเอาเหรียญเข้าไป เพราะต้องเอาเข้าไปหยอดในล็อกเกอร์ เก็บรองเท้า เก็บเสื้อผ้า ต้องไปอาบรวมคนอื่นนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย คือมันค่อนข้าง inconvenient อะแล้วคือบอกตรงว่าตัวเราเองก็อาจจะไม่ใช่แฟนของการอาบออนเซ็นเท่าไหร่อะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าเมื่อวานเนี่ยเรื่องอาบน้ำมันมันค่อนข้างวุ่นวาย คือเราคิดว่าเราต้องการแค่เข้าไปอาบน้ำเท่านั้นนะนะฮะ เออหลังจากตัวเหนียวมาทั้งวันอะไรเงี้ย สรุปมันมีพิธีกงพิธีกรรมที่มากกว่านั้น แต่ถ้าเกิดบอกตรงว่าใครที่มากางเต็นท์นะฮะ แล้วเผอิญว่าบวกกับชอบออนเซ็นด้วยเนี่ย อันนี้อาจจะเป็นคำตอบของพวกคุณแต่คือสำหรับผมมันค่อนข้างอย่างที่บอกอะนอกจากว่าตัวเองไม่ได้พิศวาสขนาดนั้น แล้วมีหมาด้วย แล้วคือเราจะทิ้งหมาเราแล้วเป็นนอนแช่ในออนเซ็นมันก็ยังไงอยู่ อ้ออีกอันหนึ่งคือห้าม ห้ามคนที่มี tattoo นะฮะเข้าไปออนเซ็นคืออันนี้มันโบราณพอสมควร ผมได้มี tattoo ตรงเท้านิดหนึ่งนะฮะ แต่เจ้าที่เขาก็ดีอ่ะเขาก็ไปเอา elastic bandage เนี่ยมาพันที่ขาไว้ให้ ก็ขอให้เราแบบค่อนข้าง discreet นิดนึง ที่บอกสี่ทุ่มเนี่ยอยู่ต่อจากนั้นไม่ได้ คือจริงๆก็ไม่อยากอยู่ต่อแหละเพราะว่าวานเดินทางค่อนข้างเหนื่อยแล้วแคมปิ้งมันเหนื่อยนะ <laughs> ต้องเตรียมตัวสารพัดนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับการทำอาหงอาหารอะไรแบบนี้นะฮะอ่ะก็นอน ตื่นเช้ามาเนี่ยเออก็เกิดเรื่องโกลาหลอีก คือเอาพวกอุปกรณ์อุปกรณ์ไปคืนเขาเนี่ยนะฮะสรุปว่าตอนเช้าเนี่ยเขามาส่งให้ถึงหน้าประตูมาส่งให้เนี่ยเป็นอาหารนะฮะแต่ว่าอุปกรณ์เราดันคืนเข้าไปแล้วเมื่อคืน แล้วเขาก็ไม่ได้อุปกรณ์มาให้เรา เพราะฉะนั้นเออวุ่นวายมากเมื่อเช้าคือเอาซุปมาให้เรา แต่ว่าเราไม่มีถ้วยกินซุป ไม่มีช้อนเลยแล้วก็ไปที่ออฟฟิศนะออฟฟิศเนี่ยก็เปิด สิบโมงเช้าก็ใครที่จะมาเที่ยวที่นี่ก็อาจจะต้องดูเรื่องเวลาไว้นิดหนึ่งนะฮะก็วุ่นวายมากต้องโทรศัพท์ <laughs> ไป emergency number ให้เขาเอาอุปกรณ์มาเพิ่มอะไรแบบนี้เรื่องสุดท้ายที่จะเล่าคือ ถึงตอนกินเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยก็จะป้อนอาหารให้น้องหมานะฮะ อาหารน้องหมาหายไปอ่ะอาหารหมูปิ้งหาย หายไปเลยอ่ะ คือหายไงหาไม่เจอพลิกเต็นท์หาก็ไม่เจอในกระเป๋าก็หาไม่เจอ ไปคุ้ยขยะแล้วว่าเอ๊ะหรือเราเผลอทิ้งในขยะเมื่อวาน แล้วก็โทรไปที่ออฟฟิศบอกว่าเอ๊ะตอนที่เราไปคืนอุปกรณ์เนี่ยเราเผลอเอาอาหารสุนัขใส่ไปคืนในอุปกรณ์คืนหรือเปล่าสรุปว่ายังไงก็ไม่ไม่มีแล้วนะฮะเจ้าของของรีสอร์ทอันนี้ว่าเมื่อคืนเนี่ยคือเราคิดในใจว่าน่าจะเอาอาหารของหมูปิ้งเนี่ยวางไว้บนโต๊ะนะฮะแล้วก็อยู่ในเต็นท์อีกฝั่งหนึ่งอ่ะ น่าจะเป็นสุนัขจิ้งจอกแงะเต็นท์เข้ามาแล้วมาลากขนมของอีนางหมูปิ้งไป โอ้คือแต่มันงงมากคือเราจะนอนไม่ได้สติขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> ที่ไม่ได้ยินเสียงเออสัตว์เนี่ยแงะเข้ามาในเต็นท์แล้วก็มาลากเอาอาหารของอีหมูปิ้งไปแล้วมันเอาไปหมดเลยนะแล้วเป็นอาหารดีด้วยคือเป็นทั้งอาหารเป็นทั้งขนมด้วยอะไรแบบนี้คือเมื่อเช้านี้ก็ค่อนข้างวุ่นวายมากเพราะว่าหมูปิ้งเลยไม่ได้มีอาหารกินแล้วที่นี่มันก็อยู่ไกลความเจริญมากแล้วมันก็ไม่มีเซเว่นอีเลฟเว่นอยู่แถวนี้เนี่ยก็เลยไปเล่าเรื่องความ เฮงซวยนี้เนี่ยให้กับเจ้าของค่ายฟังเขาดีมากนะเขาสั่งให้ลูกน้องขับรถออกไปเนี่ยเพื่อไปซื้ออาหารสุนัขมาให้ก็รอดตายไปอ่ะ เอ่อนี่พร้อมแล้วตอนนี้ประมาณสิบโมงเช้าหงอาหารเช้าเนี่ยจบเก็บเรียบร้อย เต็นท์เนี่ยมันไม่ได้มากับอาหารกลางวัน เพราะฉะนั้นอาหารกลางวันต้องไปกินเอง ยังไม่รู้ว่าจะกินอะไรมีอะไรกินหรือเปล่านะฮะแล้วก็มื้อเย็นถึงจะเป็นเอ่อบาร์บีคิวแบบเดิม ก็เลยคิดว่าตอนนี้เนี่ยอยากจะลองเดินเข้าไปในเมืองดู เดินเข้าไปในเมืองประมาณ สามสิบ นาที แล้วก็ยังไม่รู้ด้วยว่าจะมีอะไรในเมืองหรือเปล่า เห็นเขาบอกว่ามันไม่มีอะไรเลย แต่ก็ไหนๆมาแล้วนะฮะ ก็เลยคิดว่าเอางี้ plan วันนี้เดี๋ยวจะเข้าเมือง ถ้ามีอะไรจะอัดคลิปมาให้ดูนะฮะ แล้วก็ตอนบ่ายหวังว่าจะกลับมาชิลๆที่นี่ เป็นไปได้อยากเดินขึ้นไปบนเขื่อน จะเก็บภาพจากบนเขื่อนมา แต่ใดๆก็ตามนะฮะ ถึงแม้มันจะมีเรื่องแบบ hiccup อะไรแบบนี้ ที่นี่สวยมาก อืม แล้วก็ realize ว่ามันต้องเป็นคนที่ชอบกางเต็นท์จริงๆอ่ะนี่เราอาจจะยัง ห้าสิบ ห้าสิบ อยู่นะ อาจจะไม่ได้ชอบขนาดนั้น แต่ก็สนใจเลยแบบนี้ก็ไม่รู้นะ อาจต้องใช้เวลาในการปรับตัว แต่สำหรับคนที่ชอบบรรยากาศแบบนี้ชอบความทุลักทุเลเนี่ย <laughs> ที่ perfect มากไม่ไกล แล้วก็เอาจริงราคาไม่แพงด้วยนะฮะ โอเค เดี๋ยวถ้ามีอะไรเด็ดๆในเมืองจะอัดมาให้ดูกันนะฮะโอเค นี่เดินมาตัวเมืองแล้วนะฮะ ก็คือจากตรง campsite เนี่ย เมืองนี้เนี่ยคือชื่อเมืองฮิโยชิ เป็นเมืองที่อยู่ใกล้ที่สุดนะฮะของ campsite ช่วยเดินเวลาเดินประมาณ สามสิบ ถึง สี่สิบห้า นาที ไม่มีขึ้นเนินนะ ก็เป็นพื้นเรียบ ก็ถือว่าเดินไม่ลำบาก แล้วก็แต่ที่นี้นั้นมันขึ้นอยู่กับอากาศนะฮะ ว่าอากาศมันจะพอเดินไหวไหม แต่ว่าต้องบอกตรงว่า landscape แถวนี้นะ โอ้โห มันมันสวยจริงๆนะฮะ คือมันล้อมรอบด้วยหุบเขาอะแล้วมันก็เป็นแม่น้ำตัดกัน แล้วมันก็แบบเป็นแม่น้ำแล้วก็ภูเขาสูงไปเลย แล้วที่เราอยู่เนี่ยคือก็อยู่ใน valley นะฮะ นี่พาเข้ามาเดินในเมือง <laughs> คือเอ่อโอเค มันเป็นวัน weekend นะฮะ แต่ก็มันเงียบกริบเลยอะ <laughs> มันเหมือนเมืองเมืองร้าง เดี๋ยวให้ดูข้างหลังนิดหนึ่งนะฮะ อันนี้เป็นทางขึ้นเขานิดนึง น่ารัก นี่แหละ แล้วก็เมืองนี้มันเล็กมาก นี่ถนนเส้นเดียวคือถนนเส้นนี้ แล้วก็ไม่ยาวด้วยนะฮะ เมื่อกี้เนี่ยเพิ่งเดินไปตรงสถานีรถไฟมา สถานีรถไฟฮิโยชิ รถไฟก็แบบวิ่งชั่วโมงละคัน แล้วก็ร้านอาหาร เออ นี่ก็เป็นประเด็นหนึ่ง คือคงต้องกลับไปกินในค่าย <laughs> เพราะในค่ายมันพอมีร้านขายของชำบ้าง แต่ว่าออกมาในเมืองเนี่ยร้านอาหารมันไม่มีเลย แล้วก็เดินผ่านมาหิวน้ำมากนะฮะ เห็นไอ้เครื่องกดน้ำเนี่ยแค่ตู้เดียว นี่ก็เป็นอะไรที่มันแปลก ที่บอกว่าแปลกเพราะว่าเมืองนี้มันเต็มไปด้วยเครื่องขายน้ำเลยพอไม่เห็นปุ๊บก็เลยว่ามันแปลก แต่ที่บอกมันอาจจะไม่แปลกขนาดนั้นเนี่ย ก็คือ เออผมก็เคยไปเมืองที่มันเป็นเมืองเล็กๆมากๆเนี่ย แล้วโดยเฉพาะบางทีมันเป็นเมืองเล็กเมืองโบราณเมืองประวัติศาสตร์เนี่ยที่เขาไม่อยากเอา เซเว่น อีเลฟเว่น เข้าไปตั้งอะนะฮะ <laughs> ไม่เหมือนเมืองไทย ซี พี เอาไปตั้งหมดเลย แต่นี่มันเกิดมันเป็นเมืองที่เป็นเมืองประวัติศาสตร์มากๆเนี่ยเขาไม่อยากให้เอาไอ้พวก convenience store ไปเปิดนะฮะ พอไม่มี convenience store เออมันก็เลยหาของกินลำบาก ตู้กดน้ำก็มีตู้เดียวอะไรแบบเนี้ย เมื่อกี้มีคุณลุงแวะโผล่มาดู คือจะบอกว่าแต่นี่มันเป็นไอเดียของการมาใช้ชีวิตในแคมป์ คืออยู่ควรต้องอยู่ในแคมป์อ่ะ คือ chill enjoy คุณจะ expect ว่ามันจะมีอะไรให้ดูให้ทำเยอะนะฮะ ก็คือนั่ง enjoy อยู่ในแคมป์ มองภูเขาสวยๆ มองแม่น้ำสวยๆ เล่นกับน้องหมาอะไรแบบนี้นะ ก็คงเป็นไอเดียแบบนั้น เอาว่าเนี่ยคือ town มีแค่นี้แหละนะฮะ ก็จะให้ดูแค่ town นิดเดียว แล้วเดี๋ยวหวังว่าคืนนี้จะเป็นคืนสุดท้าย แล้วก็มีบาร์บีคิว เดี๋ยวจะเก็บภาพบาร์บีคิวสวยๆมาฝากแล้วกันนะฮะ โอเค กลับมาที่แคมป์อีกทีนะฮะ เออหลังจากไปเดินในเมืองมาปุ๊บเนี่ย โอ้โห จะเป็นลม เลย ช่วงบ่ายวันนี้ก็จะขึ้นมาดูตรงเขื่อน จะให้ดูทัศนียภาพของการเมื่อมองลงไปนะฮะ ข้างล่าง คือ campsite อยู่ตรงนี้นะฮะ เอาล่ะ นี่ขึ้นมาสูง คือปีนขึ้นมาสูงมาก เดี๋ยวจะลองพาเดินไปดูเขื่อนนะฮะ ก็จริงๆไม่ได้มีความรู้อะไรมากเลยกับเขื่อนตรงนี้ แต่ที่เท่าที่ไปเปิดดูอากูชื่อเขื่อนฮิโยชิก็คือชื่อเมืองนี้แหละนะฮะ แล้วก็จริงสร้างเนี่ยเพิ่งเมื่อไม่นานมานี้เองนะฮะ คือปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด แต่ที่ต้องสร้างเนี่ยเพราะว่าเมื่อเกิดพายุมาเนี่ยนะฮะ น้ำมันท่วมล้นทำลายหมู่บ้านอะไรแบบนี้นะฮะ ในสุดเลยก็เลยตัดสินใจที่สร้างเขื่อน แต่ต้องบอกจริงว่าคือตรงนี้เนี่ยมันมีแม่น้ำมันมันแตกแขนงออกเป็นหลายสายอะนะฮะ แล้วมันก็มีหุบเขาอย่างที่บอกเนี่ย นะฮะ ดู เอาล่ะ นี่กำลังจะเดินขึ้นไปบนเขื่อน แปลกใจเหมือนกันนะประเทศนี้เนาะเขาไม่ได้ตั้งชื่อเขื่อนมันเขื่อนเจ้าอะเนาะ เขื่อนอุบลรัตน์ เขื่อน สิรินธร อะไรแบบนี้นะฮะ เอาล่ะ นี่คืออีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งที่เมื่อกี้เราเห็นเนี่ยคือมันเป็นปลายน้ำเหรอ เออ นี่มันคือฝั่งต้นน้ำนะฮะ ซึ่งน้ำเอ่อมาก สวยมาก เดี๋ยวใกล้ๆจะให้ดู ว้าว นะฮะ ที่ผ่านมาหมู่บ้านนี้นะฮะเราก็เชื่อว่ามันก็มีการเกษตรกรรมเยอะอะ แต่แต่บอกตรงในญี่ปุ่นมันก็การเกษตรกรรมก็ทั้งนั้นเลย ขนาดบ้านอีชั้นเนี่ยที่อยู่ในเมืองนะฮะเดินออกไปสองบล็อกเนี่ยมันยังปลูกนาปลูกแบบเป็นปลูกข้าวเลยอะเป็นทุ่งนาเลยฮะอยู่ติดกับริมถนนอืมต้องยอมรับตรงนี้สวยจริงๆเดี๋ยวจะให้ดูฝั่งนี้อีกอีกรอบหนึ่งนะฮะ อ่ะให้ดูอีกทีนึง นะฮะโอเคนี่คือฝั่งน้ำเต็ม เราอย่างที่เห็นเนี่ยคือมันแตกออกเป็นไปหลายสายเลยอะ ตรงนี้เป็นเหมือนเกาะกลางน้ำเลยอะนะฮะ แล้วก็มีสะพานเชื่อมสวยๆอยู่ตรงนั้น อาจจะพามาให้ดูตรงนี้ตรงนี้จะเป็นฝั่งที่เป็นเอ่อ campsite นะฮะก็ อ่ะให้ดูจากตรงนี้ คือจะเห็นเลยว่าน้ำเนี่ยมันลายน้ำเลยอ่ะมันแทบจะไม่มีน้ำเลยอีกอ่ะต้องยอมรับว่าตรง campsite ตรงเนี้ย เขาดูแลสนามหญ้าได้สวยงามมากนะฮะเออมีสะพานวงแหวนด้วยว้าวคือ มันเขียวมาก สวยจริงสวยจริง แนะนำเลยใครไม่ได้เกียวโต พูดจริง แค่มาดูเขื่อนอาจจะคุ้มผู้ตายเยี่ยมโลกกลัวความสูงเอ่อ อ่ะเดี๋ยวก่อนนะฮะเดี๋ยวก่อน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  อีกนิดหนึ่งนิดหนึ่ง อีกนิดหนึ่งอีกนิดหนึ่ง เห็นยังเนี่ยจากตรงนี้เห็นไหมอ่ะเห็นแล้ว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  จากมุมสูง ก็คือ นั่นคือเป็นที่ปล่อยน้ำนะฮะ จากมุมสูงตรงนี้ ตรงวงแหวนตรงนั้นสวยมากเดี๋ยวต้องหาเวลาขึ้นไปนะฮะแล้วก็ เห็นจุดนั้นคือ campsite เต็นท์อีกชั้นอยู่ตรงนั้น <laughs> สักแห่งนะฮะ แล้วก็ กลับมาให้ดูอีกฝั่งนี้อีกทีหนึ่ง ว้าว โอเคป่านนี้เป็นบ่ายสุดท้ายที่อยู่เพราะอย่างที่บอกว่ามาแค่สองคืนเมื่อวานลืมเก็บภาพบาร์บีคิว <laughs> วันนี้ไปรับอาหารแล้วอาหารดีมากเดี๋ยวจะเห็นให้เห็นภาพบาร์บีคิวแล้วคงปิดคลิปแล้วมั้งก็คงไม่มีอะไรมากเพราะพรุ่งนี้ก็กลับแล้วนะฮะโอเคเดี๋ยวกลับมาเจอกันตอนหน้าครับ นี่เลยนี่นี่นี่นะฮะอ่ะดู เต้นแตน อันนี้คือเซตแรกนะฮะเดี๋ยวจะมีปิ้งย่างอีกแต่ปิ้งย่างอยู่ในตู้เย็นนะฮะแล้วก็มีอันเนี้ยเป็น main course นะฮะหนึ่ง แล้วก็ไอ้พวกนี้ก็คือเอามา dip กับอันนี้นะฮะ แล้วก็กำลังหุงข้าวอยู่ อย่างที่บอกคือเดี๋ยวก็จะมีพวกปิ้งย่างอยู่แล้วก็มีแขกรับเชิญกิตติมศักดิ์ โอเคฮะ เออ เพิ่งออกมาจากแคมป์สาเหตุที่ออกมาแล้วก็ลืมไปปิดที่แคมป์เนี่ย เพราะว่าเมื่อเช้าเนี่ยคือไม่ได้ plan ว่าจะออกมาเร็ว ก็คือทานอาหารเช้าเหมือนเดิม แต่ว่าวันนี้ check out มันต้อง check out ตอน สิบเอ็ดโมงเช้า แล้วก็รถที่เขาจะมาส่งที่สถานีรถไฟเนี่ยมันเกือบจะบ่ายโมงอ่ะ ก็เลยคิดว่าโอ้โหเราต้องอยู่ที่แคมป์บ่ายโมง แล้วก็ไม่มีที่จะไปอะไรแบบนี้ด้วยนะฮะ แล้วบอกตรงคือตัวมันเหนียวเหนอะหนะอะคืออยากจะกลับบ้าน พอคิดว่าอยากจะกลับบ้านปุ๊บนะฮะ ก็ตัดสินใจเลยว่าจะกลับ แล้วก็เลยรีบกินอาหารเช้าแล้วก็ออกมาเลยนะฮะ เดินไปที่สถานีรถไฟ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็อยู่แถวๆนี้แล้วนะฮะ ออกมาจากแคมป์แล้ว เลยเอาเป็นว่าจะสรุปว่า คือสนุกนะฮะสามวันสองคืนเนี่ยคิดว่ากำลังพอดี มากกว่านี้ก็อาจจะ <laughs> อาจจะไม่ไหว ส่วนหนึ่งเป็นเพราะอาจจะแก่แล้วมั้งคืออาจจะไม่ใช่เด็กๆที่ผจญภัยขนาดนั้น หมูปิ้งเนี่ยชอบมาก แต่เราคิดว่ามันยังคือที่นี่มันสวยมาก แต่มันยังขาด facility หลาย ๆ อย่าง คือเรื่องของน้ำเอยอะไรแบบนี้เอยแล้วก็อีกอย่างคือมันอยู่ไกลเมืองไปนิดนึง คือบางทีเนี่ยเราเบื่อที่จะกินของในค่ายแล้วเนี่ยนะฮะ ก็อยากออกไปหาอะไรกินบ้างแต่มันไม่มีเลยจริง ๆ นะฮะ แต่โอเคโดยรวมเนี่ยมันไม่ไกลจากบ้าน แล้วมันก็เราก็มาระยะเวลาแบบสั้น ๆ นะฮะ ก็ถือว่าเป็นเหมือนกับ quick getaway ในช่วง weekend เอาเป็นว่านี่คือบทสรุปแล้วกัน ใครอยากมาเที่ยวนะฮะที่เกียวโต แล้วคิดว่าไม่อยากเที่ยวที่มันซ้ำๆนะฮะ อยากมานอนเออแคมป์เนี่ย ขอแนะนำอันนี้เลยจริงๆฮิโยชิสปริงคิดว่า Google คงจะเจอ เอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยขอปิดคลิปตรงนี้แล้วกันนะก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยก็คงจะมีสาระบ้างโดยเฉพาะคนที่สนใจอยากจะมาแคมปิ้งที่เกียวโต โอเค แล้วเรากลับมาเจอกันใหม่อาทิตย์หน้าครับ บ๊ายบายครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ วันเต็มวันวันเดียว แล้วก็อากาศก็ดีจริง ๆ แล้วค่อนข้างร้อนแล้วด้วยซ้ำนะฮะ โอเคเอ่อ อาหาร โอเค อาหารเนี่ยไปรับมานะฮะสิบโมงเช้าเอาอาหารอาหารเอาหงอาหารเช้าเนี่ยจบเก็บเรียบร้อย กลับมาที่แคมป์อีกทีนะฮะ เดี๋ยวขอดูก่อน โอเค กลับมาที่แคมป์อีกทีนะฮะ ก็เออหลังจากไปเดินใน คือขอแนะนำคุณวายโยอัศวะรุ่งเรืองวายโยสวัสดีครับ
ผมประกอบวิชาชีพทนายเป็นหลักด้วยซ้ำนะครับ ปัจจุบันเป็นสสแบบบัญชีรายชื่อ แล้วก็รองหัวหน้าพรรคประชาชนครับ เป็นรองหัวหน้าพรรคฝ่ายกฎหมายนะครับ
Background ทางด้านการแพทย์อยู่คืออะไร ยังไม่พอนะมันมีอีกอันหนึ่งซึ่งเราไม่แน่ใจนะว่า you อยากจะพูดถึงมันหรือเปล่า ก็คือ you เนี่ยยังเข้าไปเข้าอยู่ในวงการเอ่อหนังเหลืองนู่นนี่นั่นเป็นเดอะสตาร์ปีหกอะไรแบบเนี้ยนึกออกมาเออ
ไปเข้าที่คณะแพทย์ศิริราชนะครับ ตอนอุดมศึกษา
อืม
ตอนปี สี่เก้า ผมรหัส สี่เก้า เป็นเด็กหนูทดลองรุ่นแรกครับอาจารย์ admission มีน้องๆแพทย์เนี่ยนะครับที่มาเข้าเรียนนิติเวชนะแล้วก็มีการเขียนอ้างอิงถึงผมด้วยนะว่าแบบมาเรียนเพราะว่าเห็นพี่วายโยมาเรียนแล้วก็เขายังสามารถอะไรต่างๆอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งผมก็ต้องกราบขออภัยคุณหมอทุกท่านที่ตามผมไปเรียนนิติเวชณที่นี้ผมขอโทษนะครับ ที่ทำให้ทุก <laughs> ต้องไปตกระกำลำบากผมสมัครเนี่ยเดินเข้าพรรคไปสมัครเนี่ยถัดจากรังสิมันต์โรมเนี่ยประมาณสัปดาห์หนึ่งโรมเข้าไปเสาร์นี้ผมมาเข้าไปอีกเสาร์หนึ่ง ก็ตอนนั้นเห็นข่าวคือโคมอะไรต่างๆเนี่ยผมก็คิดว่าผมก็เป็นคนหนึ่งที่กล้าเดินเข้าไปเสนอตัวสมัครอะเดอะสตาร์กูยังไปมาแล้วเลยแต่นับภาษาอะไรกับกูจะเดินไปสมัครสสบ้างไม่ได้เอาเอาไปเอาเอาเป็นตัวผมเองแล้วกันผมอาจจะด้อยประสบการณ์กว่าเอ่อประชาชนนะครับก็คือผมเนี่ยบอกตรงนะ
ทำไมจะไม่ได้เออ
ถ้าไม่ได้เข้ามาอยู่ในสภาเนี่ยไม่เคยได้ยินคำว่ากรรมาธิการมาก่อนเลย
คือจะทำยังไงถ้าเกิดว่าเอ่อการเมืองเนี่ยมันกลับมาเป็นเหมือนเดิมอีกก็คือเราต้อง repeat อีกเหรอว่าพรรคที่ชนะอาจจะไม่ได้สิทธิในการจัดตั้งรัฐบาลอะไรแบบนี้อะไรมันเป็น vision ของเอ่อของยูเองก่อนก็ได้แล้วของพรรคการเมือง
at least นะครับที่ทางพรรคมองเอาไว้นะครับก็คือว่าในการเลือกตั้งครั้งต่อไปเนี่ยยังไงต้อง